ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะฮะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนี่7 โมงนะครับพี่น้อง นี่เวลา7 โมงนะฮะดูแดดครับ นี่คือแดดเวลา7 โมง นะครับ ไม่ใช่ว่าเที่ยงหรือบ่ายนะครับนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เห็นไหมครับเบิ้งเงาครับเห็นไหมครับเงาผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่คือแดด7 โมงเช้าครับแล้ววันนี้เรามาพบกับเรานะฮะกับภารกิจใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะไปจัดส่งรถให้คุณลูกค้าเรานัดลูกค้าอยู่ที่กี่โมงนะครับ คุณคนขับ ครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นงานวันเกิดอาจารย์นะครับ เราก็เลย ไอ้วันนี้น้อง ไอ้แผนก ไอ้ตัดต่อของเรานะฮะ แผนกตัดต่อ นะฮะวันนี้เราจะนำ SK 135นะครับ ไป จัดส่งถึงมือคุณลูกค้านะฮะที่ถนนกิ่งแก้วนะครับอันนี้เป็นของ เจวิภานะครับ หรือว่าบริษัทก้าวหน้า นะครับ วันนี้ก็ จัดส่งกันนะครับ วันนี้เรามีนัดกับน้องๆกันอยู่เวลา7:30นะครับ วันนี้เราต้องมาเตรียมรถเตรียมราวรถขึ้น ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะรอน้องๆมาเพื่อจะได้ออกเดินทางกัน นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่ ท่าทรายนะครับท่าทรายของบริษัทก้าวหน้านะครับ นี่นะครับคันนี้เรารีวิวกันไปแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ รีวิวเสร็จก็ทำการจัดส่งครับ โอ้ยเห็นส่งน้ำเขาแน่พี่น้อง นะครับ พี่น้องป้องปลายนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ก็อืดๆครับอืดๆนะครับ การขาย นะครับก็จะออกแบบ เงียบเหงานะครับพูดง่ายเงียบเหงานะครับ ก็เงียบเหงามากนะฮะแต่ราคารถก็ ไม่เงียบเหงาเลยนะครับที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามันไม่ได้ขายให้แต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ มันขายให้ทั่วโลกนะฮะสินค้าที่ญี่ปุ่นบางคนบอกว่าพี่โควิดทำไมสินค้ายังแพงอยู่นะครับ เรามองในโลกกว้างนะฮะเขาส่งออกขายทั่วประเทศนะครับ สินค้ามือสองของเขาเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ของธรรมดานะครับ สินค้าญี่ปุ่นเนี่ยถึงจะเป็นมือสองแต่ ISO ของเขาอ่ะ ยอมรับครับสามารถส่งขายได้ทั่วโลกครับถ้าส่งขายในดาวอังคารได้เราก็คงจะส่งขายไปดาวอังคารนะครับ ได้มาส่งครับ Make in Japan นะครับ ก็ แต่ก็มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับ ข้อไม่ดีก็คือค้าขายช่วงโควิดก็จะอืดหน่อยนะครับ เงียบเหงาเอาการนะครับ แต่ข้อดีก็คือเรามี วัตถุดิบมากมายนะครับ ให้เลือกสรรที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือช่วงนี้จะมีแต่ของสวยๆพี่น้องนะครับ มีแต่ของสวยๆนะผู้ใดมีเงิน นะครับ มีเงินหรือว่า statement ท่านดีวัดจัดไฟแนนซ์ไว้ครับ เดือน 11 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 12นะครับ ท่านยังเอารถออกไปเฮ็ดงาน ก็ถือว่าเราได้ก้าวก่อนคนอื่นเขานะครับนี่ นะครับ สินค้าเรามีสวยๆนะครับ ให้ท่านเลือกสรร นะครับนี่ นะครับ มีรุ่น 8 รุ่น 11 รุ่น 11 นี่ขายไปแล้วนะครับ นี่เรามีท่านทั้งแคท ทั้งโกเบนะครับนี่โกเบเราสั่งมาเป็นตับให้เลยนะครับ เราสั่งมาเป็นตับให้เลย นะครับ ไหนจะเอาไปเลยปะเนี่ย กินข้าวยัง กินอะไรร้านลาบผู้สาวอีกแล้ว โอ้เขาจะมาคลอดลูกยังสิไปไอ้นั่นอยู่ นะฮะน้าเขาก็จะมีนัดร้านลาบร้านประจำของแกนะฮะ จีบแม่ค้าขายลาบตั้งแต่ เขายังไม่มีสามีนะฮะน้าจีบจนเดี๋ยวนี้เขาคลอดลูกเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะออกเดินทางนะครับ เราจะเดินทางกันไปที่ กิ่งแก้วนะครับ เดี๋ยวน้าจะออกเดินทางไปก่อนนะครับ ส่วนผมกับ ทีมงานสาวๆเราก็จะออกเดินทางตามไปนะครับนี่ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะครับ กับอีกคลิปหนึ่งนะครับ อาจจะ ตัดต่อรวมกันไปเลยนะครับ เราจะเดินทางไปลงที่บ้านคุณลูกค้านะครับ ที่บริษัทก้าวหน้านะครับ ผมที่ถนนกิ่งแก้วครับผมก็ไม่ไกลนะครับ จากบริษัทเราไป ก็น่าจะประมาณ 20 โลนี่ก็น่าจะได้ครับ20ประมาณ 25 โลหรือ 30 โลนี่แหละครับ ประมาณนี้อาจจะไม่ถึงนะผมว่า ปืดกิ่งแก้วมันอยู่กม9ตัดกิ่งแก้วเข้าไปอย่างนั้นประมาณ7 กิโล 97อ๋อประมาณ 20 กิโลครับประมาณ 20 กิโลนะครับนี่ครับเริ่มทำงานแล้วครับแผนกตัดต่อของเรานะฮะ ครับก็จะเป็นฝีมือของน้องน้องบุ๊กนะฮะในไอถ้าพี่ๆน้องๆจะได้เห็นการแปลกใหม่นะครับ คือการตัดต่อแต่ก่อนนี่ผมอัดผู้เดียวพี่น้องอัดผู้เดียวถ่ายผู้เดียวครับรถผู้เดียวครับล่างรถผู้เดียวนะครับ ผมเอาแบบบ้านๆนะครับ แบบถ่ายรูปแล้วก็ อัปเดตลงเลยนะครับบอมีระบบการตัดต่อบาดนี้น้องเพิ่น บอกว่า เรื่องงานตัดต่อน้องเขาเป็นนะครับน้องเขาเรียนมาทางด้านนี้นะครับ ก็เลยให้น้องเข้ามาดูแลในเรื่องของการตัดต่อทางด้านแอดมิดนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ ก็ตอบไม่ละเอียดนะครับ น้องเขาจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะฮะพ่อแม่พี่น้องก็โทรมาถามเอาเด้อนะครับเพราะว่าหนุ่มโจ้จะไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วนะเพราะว่า ทำหลายอย่างแหงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้สินค้าเราก็เข้ามาใหม่นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ ระหว่างรอสาวๆครับ สินค้าของเราเข้ามาเยอะมากนะครับนี่แถบนี้จะเป็น120รุ่น 6 EO นะครับนี่ นะครับล็อตนี้เรามาล่าสุดนี้23คันนะครับผม23คัน นะครับ23คันเราก็มีติดจองไปมั่งนะครับก็คุณลูกค้ากำลังดำเนินการในเรื่องของไฟแนนซ์อยู่นะครับนี่ถือว่า รถสวยครับล็อตนี้นะครับสวยๆเลยนะครับมีทั้งแท็ก50เซนแท็ก70เซน นะครับมีทั้งแท็ก70เซนแท็ก50เซน นะครับ50เซนนี่มี1 2ครับถ้า EO นะครับมี2คัน3ครับ3กว่าคันที่จอดอยู่โน่นนะครับอันนั้นก็ยังไม่ได้เดินมานะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้นั่นกันเท่าไหร่นะครับก็จะมีแท็กใหญ่ก็จะมี1 2 3นะครับ3คันนะที่เป็นแท็กใหญ่นะครับเราให้ท่านมีให้ท่านเลือกนะครับคือท่านต้องการแท็กใหญ่ก็มีรถสเปคแท็กใหญ่นะครับแล้วก็แถบทางด้านนี้ก็จะเป็น120รุ่น8นะครับ120รุ่น8นี่ก็เหลืออยู่1 2 3 4เหลืออยู่4คันนะครับ5 6เหลืออยู่6คัน นะครับก็ยังเหลือน้องใหม่นะครับ 3,700 ชั่วโมงนะครับอยู่ส่วนทางโน้นนะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น 320D นะครับ 320D นี่เราก็จะมีอยู่2คันนะครับก็ราคาอยู่2ล้านต้นๆนะครับสำหรับ 320D นะครับอยู่ที่ราคา2ล้านต้นๆอันนี้เป็นปี 2013 นะครับตัวนี้2คันนี้มีระบบกล้องมองหลังนะครับแล้วก็จะมีSK 200 YN 12นะครับแล้วก็จะมี ZX 120-1แล้วก็ SK 135นะครับยังมีหลงเหลืออยู่นี่อยู่คันหนึ่งนะครับส่วนแถบทางนี้ก็จะเป็นรุ่น8ครับรุ่น8จอดอยู่ตรงนี้4คันนะครับผม นะครับ4คันแล้วก็จะมี SK 70อยู่4คัน นะครับฝั่งทางนี้เป็น SK 70มี YY YT 06 YT 05 YT 04นะครับท่านก็มาเลือกเอาเลยนะครับแล้วก็120รุ่น8นะครับคันนี้นะครับตัวนี้ก็สวยนะครับอันนี้ 4,000 ชั่วโมงนะครับส่วน2คันนี้นะครับก็จะเป็น120รุ่น6 EO นะครับอันนี้ก็สวยครับ2คันนี้นะครับดูช่วงล่างครับอันนี้ใบแท็ก70เซนอันนี้เป็นรถเมืองเหนือนะครับรถเมืองโคมาโคไม นะครับรถนี้ที่ว่ามาเยอะนี่ก็คือเป็นรถของเมืองเหนือนะครับมาก็จะมาเป็นรถแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็2คันนี้เป็นของ120รุ่น6 EO นะครับเมือง มาจากเมืองเหนือนะครับอันนี้ก็เป็นรถใหม่ครับนี่เป็นรถใหม่ ครับเทเลอร์เราก็ เดินทางครับนานๆเราจะได้ไปจัดส่งทีนะฮะก็ ส่ง กับเขาบ้างหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เงียบครับบางนาไม่ค่อยได้ส่งเลย นะครับแล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็จะมี SK 125 YV 07นะครับหรือว่ามักเทนน้อยนะครับอันนี้ก็อยู่2คันนะครับอันนี้ก็จะมีคันนี้ ตัวนี้เป็นแท็ก50เซนนะครับแล้วก็ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 3,000 มั้งตัวนี้ 3,000 หรือ 4,000 เดี๋ยวผมก็ดูก่อน ถ้าจำไม่ผิดว่าตัวนี้มันน่าจะไมล์ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนเห็นไหมครับไมล์ตัวนี้มันอยู่ที่ 3,700 นะฮะ 3,700 หนึ่งคันนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นออปชั่นเต็มเลยนะครับใบแท็ก 50 เซนมีเกียร์ยางนะครับ แล้วก็มีระบบใบมีดนะครับมีระบบลายหัวเจาะนะครับนี่ อันนี้เหมาะสำหรับงานก่อสร้างครับ อันนี้เหมาะสำหรับงานก่อสร้างโดยตรงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วอีกคันหนึ่งนะครับเป็น SK 135 YV YY สิ135จะเป็น YY นะครับ อันนี้ YY 06 อันนี้ก็สวยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นล็อตที่มาหลังสุดนะครับล็อตที่มา23คันนะฮะ ตัวนี้ YV 06 อันนี้ซีเรียน20,000 20,000นี่น่าจะเป็นปีน่ะใช่ไหมครับ อันนี้เป็นปี 2014 นะฮะ นี่เป็นปี 2014 นะครับYN 07 ก็สตาร์ทอยู่ที่ปี 2014 ปี 2015 นะครับ ตอนนี้ปี 2014 ครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ ปลายปีนะครับ ก็จัดได้ว่าสวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น AK 135 เหมือนกันนะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ใบแท็ก70 เซนครับ ดัมเมียงนะครับ อันนี้ก็ 70 เซนนะครับ เฟรมดัมเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ปีอันนี้ก็ปี 2014 เหมือนกันนะครับ นี่ ปี 2014 เหมือนกันนะครับ เราพูดง่ายๆนะครับ เรามีปี 2014 อยู่ 2 คันนะครับ ที่ว่าเป็นท็อป 10 หรือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ส่วนที่จอดเรียงกันนะครับสองคันนี้นะก็จะเดินทางไปยังบางบอน 5 นะครับ ZX 120-3 แล้วก็ SK 110 Mark 5 Super นะครับ อันนี้เป็นลูก เป็นของลูกค้าบึงกาฬ นะครับ ก็เดี๋ยวรอเลิกทำการจัดส่งนะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้ก็ ยัง ไม่ได้ส่งเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ 312F นะครับ อันนี้จะเดินทางไปคลองเขื่อน นะครับ ส่วนPC 120 รุ่น 8 คันนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงที่ไหนนะครับ แต่ลูกค้าอยู่แถว หทัยราษฎร์นะครับ แล้วก็ คัน110รุ่น 8 ตัวริมนะครับ ก็จะเป็นของ ลุงของพี่สองวอนนะครับ อันนี้ก็ รอส่งเหมือนกันนะครับ เราก็ยังมีรอส่งกันอยู่หลายคันอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังว่านะครับ คือ ไซต์งาน นะครับไซต์งานของก่อสร้างนี่เขาก็จะหยุดเขาจะไม่เปิดนะครับ ก็จะชะลอกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเหลือนะครับ 312E 312D อยู่ 4 คันนะฮะนี่ โอ้ย้อนแสงนะครับ ก็ 312D อยู่ 4 คัน นะครับ แล้วแถบทางนี้ก็จะมี SK 125 135 นะครับนี่มี 135 แท็ก 70 เซน125 แท็กไอ้เนี่ย ไอ้135 แท็ก 50 เซนนะครับ แล้วก็ ของเราขับรถอ้อมบอลครับSK 125ใบแท็ก50 เซนนะครับ แล้วก็นี่ เป็น SK 135 SRD นะครับ ก็ SRD กับ SR นี่แตกต่างกันยังไงครับ SRD ก็จะเป็นออปชั่นนะฮะ เป็นระบบลายหัวเจาะระบบตัวคีบมาเลยนะครับ เหล็กเขาจะหนานะครับ แล้วก็ออปชั่นพูดง่ายๆคือรถพวกนี้จะออกแบบมาสำหรับการใช้งานหนักนะฮะ งานหนักพวกเจาะขุดหนีบนะครับ พวกนี้ตัวรถจะหนักนะฮะ เหล็กเขาจะหนานะครับ นี่ดูเฟรมเขาจะหนากว่าครับมีตะแกรงข้างหน้านะครับกันซันรูฟนะครับ มีระบบ ตัวคีบ นะครับ ระบบลายเจาะมานะครับ กระบอกจะใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่อันนี้จะกระบอกใหญ่ไปเริ่มนะครับ กระบอกมังกีนะครับ กระบอกอะไรต่างๆก็จะใหญ่เห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกับพวกนี้ก็จะกระบอกเล็กนะครับ แล้วก็เถิบมานะครับก็จะเป็น SK 135 มีระบบ ผานดันนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถมีระบบผานดันก็จะมีให้ท่านเลือกอยู่ 2 คันนะครับ มี YY06 กับ YY07 นะครับ YV07 สินะครับ แล้วก็ SK 135 ใบแท็ก70 เซนอีก 1 คันนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ ครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นปี 2000 เท่าไหร่ อันนี้ซีเรียส20,000อ๋ออันนี้ก็ปี 2014 นะครับ ปี 2014 สรุปว่าอันนี้เรามี 3 คันถ้ารวมตัวนี้ด้วย นะครับเพราะนี่ ซีเรียสมัน 20,000 กว่า ครับตัวนี้ SK 125ครับ อันนี้ปี 2011 ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวย นะครับ ก็ ส่วนแถบทางนี้นะครับ แถบทางนี้ก็ มีรุ่น 8 มีฮิตาชิ มีรุ่น 6 นะฮะ มีแคทนะฮะ ฝั่งทางนี้นะครับ แล้วก็ทางนู้นก็ยังเป็นโรงซ่อม ของเราอยู่เช่นเคยนะฮะ นะครับ สาวๆน่าจะมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปรอสาวๆกันนะครับ เรารอกับสาวๆกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ กิ่งแก้วนะครับ ก็จะทำการไปเคลียร์เอกสารให้คุณลูกค้า เพราะว่าถ้าอยู่ไม่ไกลนะครับ ในเขตปริมณฑลกรุงเทพนะครับ ใน เขาเรียกอะไรนะครับใน area ครับที่ไม่เกิน100 โล200 โลนะครับ ถ้าตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถไปจัดส่งให้ผมก็ยังสามารถไปส่งให้ได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆก็ต้อง ให้พี่เทเลอร์เขาทำหน้าที่ไปเนาะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับ คลิปต่อไปนะครับ กับภารกิจ จัดส่ง SK 135นะครับ ที่บ้านคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึงที่ หน้าบ้านคุณลูกค้านะครับ หรือว่าออฟฟิศนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท ก้าวหน้าคอมมิวนิชั่นนะครับ 2013 นะครับ วันนี้เราทำการจัดส่งเจ้า SK 135 นะครับคันนี้นะครับ เราจะรอกันอยู่เวลา 9 โมงนะครับ นี่เรามาถึงกันอยู่ประมาณ 8 โมง 30 นะครับ อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับส่วน รถของเจ๊ก็ มีหลายคันครับนู่นสต็อกกองนะฮะ หลายคันมากนะฮะของเราก็รถเล็ก รถเล็กออกกันหมดนะครับ ออกกันหมดเลยนะฮะวันนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเจ๊จะไปลงที่ไหนนะครับ ก็จะมี 200 นะครับ แล้วก็140 อันนี้เป็นรถใหม่อริยะนะครับ เจ๊จะใช้รถใหม่อริยะนะครับ ส่วนรถทางด้านบรรทุก ก็เป็นรถใหม่เลยนะครับนู่น นะครับ ถือว่า เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆแต่ที่ เราส่งก็น่าจะออกงานหมดนะครับ เดี๋ยวแอบสแวปดูหน่อย โอ้ใช่ครับของเจ๊ออกงานหมดนะครับ เดี๋ยวเรารอ อีกช่วงหนึ่งนะครับ ตอนที่ เราทำการเอารถลงนะครับ แล้วก็ให้พี่คนขับ นะครับ ได้ลองระบบน่าจะขึ้นกองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Mark อันนี้ Mark 10 นะครับนี่ อันนี้ Mark 10 ตัวใหญ่นะครับอันนี้รถใหม่อริยะเลยนะฮะ วันนี้เราเอา น้องเล็กมาส่งนะครับ อันนี้พี่ใหญ่ อันนี้น้องเล็กนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ตอนช่วงที่ได้เวลาลงกันนะครับ เดี๋ยวเราพบกัน อีกสักครู่ครับ ครับก็ได้เวลาใกล้จะ9 โมงอ๋อวันนี้พ่ออยู่ พ่อสวัสดีครับ มาเองครับพ่อ เดี๋ยวรอ9 โมง ใช่ ครับเดี๋ยวเรารอ9 โมงครับ9 โมงลงเลย นะครับนี่เหลือเวลาอีก 2 นาที อ๋อนี่เคลียร์พื้นที่สำหรับเอารถไว้แล้วครับ เจ๊บอกว่า9 โมงลงได้เลยครับ บีบแตร3 ที เมื่อนาฬิกาเราจะเสีย อ๋อ ของผม56ของน้องเท่าไหร่56เหมือนกันนะครับเหลือเวลาอีก4 นาที โอ้ที่หน้าจอรถก็ ราคาตรงเวลาตรงกันครับ57ครับเราจะรอเวลากันนะครับนี่ก็ อันนี้ออปชั่นเต็มนะครับ โอ้ด้านข้างเราก็ Mark 10ใหม่ครับ โอ้แอร์เย็นดีครับ ในอีก2 นาที วันนี้พ่ออยู่ครับ ก็ ครับก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆ จากญี่ปุ่นนะครับ 100% นะครับผมงานบริการหลังการขาย นะครับงานตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่หมดนะครับ รวมถึงงานบริการต่างๆทางด้านภาคสนามทางด้านอะไร นะครับ เรามีบริการให้ท่านแบบ เสร็จสรรพ ครบครันกันเลยนะครับผม นะครับเวลาลงจากเทรลเลอร์นะครับผม9 โมง เป๊ะครับ เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง เอ้ย1 นาทีนะครับ อันนี้59แล้วนะครับผม พอถึงเวลานี้บีบแต่ไม่ดังนี่ฮาเลยนะครับผม นี่59 นาที ผมไม่ได้ล็อกระบบไลน์หัวเจาะครับเดี๋ยวล็อกระบบไลน์หัวเจาะ ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บริษัทก้าวหน้า9 โมง 9 โมงตรงครับผม อันนี้ คนขับขับลงเองนะครับผม นี่ต้องลงแบบนิ่มๆนะครับผม อะไร ที่ฝาท่อ ธรรมดาครับ ธรรมดาธรรมดา จะทำเป็นแบบธรรมดาแล้วนะฮะไม่มีระบบฝังชิปแล้วนะครับ
พี่โจ้กุญแจพี่โจ้ให้มากี่อัน
3 ดอกครับผมเจ๊
สามดอก
ใช่ครับ
เอาไว้แค่ดอกเดียวเนาะไม่มีสองดอก
เอาดอกสีขาวไว้ติดตัวรถก็ได้ตัวที่ว่าเป็นสีดำเก็บไว้ออฟฟิศครับ มี3 ดอก
เดี๋ยวพี่โจ้เอาออกให้หน่อย มันเหมือนเจโกเบทั่วไปปะ
เหมือนกันครับ
เหมือนโกเบตัวใหญ่เลยเหรอ
เหมือนกันครับผม250เหมือนกันครับเจ๊ ตัวนี้จะเป็นแบบฝังชิปแต่อันนี้เรายกเลิกไปแล้วครับ ยกเลิกชิปไปแล้ว
อ๋อ
ก็กุญแจดอกไหนก็ใช้ได้เลย
อันนี้ก็ เหมือนกับโกเบธรรมดาเลย
เหมือนกันครับ
เดี๋ยวให้เขาไว้อันหนึ่งสองอัน
เหมือนกันเลย แล้วพี่คนขับวันนั้น ไม่อยู่ ที่แกไปลองวันนั้น
ค่ะ ค่ะไม่อยู่แก ขับรถอีกคันอยู่พอดีคนขับมาออกไปก็เลยให้เขาไปวัดก่อน
ได้ครับงั้นไม่มีอะไรครับเจ๊เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ได้ค่ะได้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวคันโน้นเดี๋ยวผมดูแล้วยังไงผมโทรแจ้งเจ๊
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะพี่โจขอบคุณมากๆเลย
ได้ครับผม ครับ ไปได้นะไปได้นะ ครับก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับกับการส่งมอบ SK135 นะครับผมก็จะ เดินทางกลับไปที่ร้านต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเอาเอกสารแล้วก็ ไปเสร็จรับเงินต่างๆนะครับแล้วก็จะย้อนมาที่ออฟฟิศก็น่าจะเป็นตอนเย็นๆครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆคนขับ นะครับได้เทสระบบกันก่อนนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมสับตะไคร้นะครับกดติดตามนะครับเพราะเป็นกำลังใจสำหรับคลิป เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ